อันนี้จีซู BLACKPINK ค่ะเขาบอกว่าตามรายงานพิเศษนะคะของฮันกุกอิลโบเนี่ย
โอ้ ค่ะ
เขาเป็นใครเหรอฮันกุกอิลโบเนี่ยสำนักข่าวใช่ไหม <laughs> เขาบอกว่าเร็วๆนี้ค่ะจีซูบริจาคผลกำไรทั้งหมดที่เธอได้รับจากช่อง YouTube นะคะให้กับองค์กรการกุศล Save the Children ค่ะซึ่งใช้เงินดังกล่าวเพื่อสร้างป่าชายเลนในเวียดนาม
ว้าว
จีซูเนี่ยเขามีช่อง YouTube นะคะ
ค่ะ
ในเดือนมกราคมปีที่แล้วนี่แหละ
จ้ะ
แล้วก็ปัจจุบันมีสมาชิกบนช่องของเธอเนี่ยสี่ สี่ล้านเก้าสิบเก้าคน
โอ้ สี่จุดเก้าเก้า ล้าน
<laughs>
ก็เกือบจะห้าล้านละ
สี่จุดเก้าเก้าล้านขออภัย
เกือบห้าล้านแล้ว นี่นี่นี่คือวิดีโอในช่อง
เออ
YouTube ของคุณคิมจีซูนะคะ
ขอโทษค่ะขอโทษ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 แล้วก่อนหน้านี้จีซูก็แสดงความตั้งใจที่จะบริจาคเงินที่หาได้จากช่อง
นี่
YouTube เนี่ยค่ะ
อ่า
โดยแชร์บอกว่าเงินดังกล่าวเนี่ยจะบริจาคให้กับสถานที่ที่ต้องการเงินมากกว่า
อืม
เออมีช่อง YouTube สี่จุดเก้าเก้า ล้าน
ค่ะ จีซูออนนี่เป็นคนที่อบอุ่นมากเป็นคน
จีซูอันนี้ ค่ะ
อืม
สวยน่ารักอบอุ่น
ดูแบบอ่อนโยน
ใช่
วันวันก่อนเห็นเป็นภาพใช่จีซูไหมคะที่บอกว่าเป็นแพนิคอะค่ะเวลาเจอ
อ๋อ อันนั้นพี่ อันนั้นพี่เจนนี่ค่ะ
พี่อะไร โอ้เอ็นดูเนาะเอ็นดูเนาะ
ใช่ค่ะ เวลาเจอคนเยอะ
แล้วก็มีคนมารุมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีอาการแบบมันจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ค่ะ คือแบบใจสั่น
ซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกว่า
คนเป็น panic attack เยอะนะ
ตอนที่ลิซ่าอยู่ด้วยจะคอยดูแลพี่เจนนี่ตลอดเวลาอันนี้ไปคนเดียวไง
อืม เต้าลิศเขาก็จะคอยดูประคองเจนนี่โอนนี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อืม
เขาก็จะมีอาการ
คือบางคนเห็นคนเยอะๆแล้วจะใจจะแกว่งจะสั่นนะคะนะคะ
อืมอืม
แต่ละคนมาคนละเวลา
จ้ะ
ค่ะ